แล้วอาทิตย์ก็หมุนร่างของจันเจ้าให้หันหลังพิงเข้ากับผนังห้อง อยู่นิ่งๆนะพิงกำแพงไว้แบบนั้น แบบนี้เหรอคะ ไม่ต้องถอดเสื้อผ้าหรอกฉันจะเข้าไปแบบนี้เลย ค่ะ ค่อยๆนะคะ พี่อาทิตย์ ไม่มีคำอธิบายหรือความเข้าใจใดๆที่จำเป็นอีกต่อไปพวกเขากำลังเลือกเส้นทางของตนเองสวัสดีค่ะที่นี่คือสถานีเรื่องเล่าจากใจเรื่องราวในครั้งนี้คือเรื่องราวอันอบอุ่นและร้อนแรงของพี่เขยที่ภรรยาเสียชีวิตไปแล้วกับน้องภรรยาที่หย่าร้างกับสามีเรื่องราวของพวกเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้อาทิตย์ก็มุ่งหน้าไปยังบ้านของพ่อตาแม่ยายอีกครั้งเช่นเดียวกับทุกสุดสัปดาห์เขาเลือกที่จะมายังบ้านของแม่ยายที่แม้จะเงียบเหงาแต่ก็ยังมีความอบอุ่นมากกว่าจะกลับไปยังบ้านของตัวเองที่ว่างเปล่าเป็นเวลาสี่ปีแล้วที่จันทราภรรยาของเขาจากไปแต่ครอบครัวของเธอก็ยังคงเรียกเขาว่าพี่เขยเหมือนเดิมและเขาก็ยังคงเข้าออกบ้านหลังนี้ประหนึ่งเป็นสมาชิกในครอบครัวแม้ภรรยาจะไม่อยู่แล้วแต่เขาก็ไม่ได้เป็นเพียงลูกเขยที่กลายเป็นคนนอกแต่ยังคงเป็นสามีของพี่สาวสำหรับทุกคนในบ้าน วันนั้นก็เช่นกันเขาถือถุงส้มโอผลใหญ่ที่แม่ยายชอบมาด้วย และเมื่อเปิดประตูเข้าไปในบ้านเขาก็เอ่ยทักทายคุณแม่ครับผมมาแล้วครับ ภายในบ้านเงียบสงัดแต่เมื่อเดินผ่านห้องนั่งเล่นเข้าไปในครัวเขาก็พบผู้หญิงคนหนึ่งยืนถือแก้วน้ำอยู่อย่างเงียบๆเธอคือจันเจ้าน้องสาวของภรรยาเขาซึ่งตอนนี้ได้หย่ากับสามีและกลับมาอยู่บ้านพ่อแม่แล้วเอาพี่อาทิตย์มาแล้วเหรอคะเธอยิ้มอย่างเก้อเขินอาทิตย์หลบสายตาไปชั่วครู่เขาสังเกตเห็นว่าเธอดูผอมลงกว่าแต่ก่อนมากชุดคาร์ดิแกนสีเทาเข้มกับผมที่มัดรวบไว้ด้านหลังทำให้เธอดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอย่างน่าประหลาดคุณแม่ไปบ้านเพื่อนที่อยู่ในซอยนะคะเดี๋ยวคงกลับ ความเงียบเข้าครอบคลุมชั่วขณะแม้ว่าที่ผ่านมาพวกเขาจะเจอกันบ่อยครั้งแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ต้องอยู่ในบ้านตามลำพังเพียงสองคนจันเจ้าล้างแก้วและสะบัดน้ำออกพลางพูดขึ้นพี่อาทิตย์ยังเหมือนเดิมเลยนะคะซื้อผลไม้มาเปิดประตูเข้ามา บางทีฉันก็รู้สึกเหมือนว่าพี่จันทรายยังอยู่เลย อาทิตย์ไม่ได้ตอบอะไรเขาเพียงแต่หลับตาลงและถอนหายใจเบาๆจันเจ้าเหลือบมองเขาแผ่นหลังของชายผู้นี้ยังคงดูกว้างและแข็งแกร่งราวกับพร้อมจะแบกรับภาระหนักอึ้งทุกอย่างไว้ด้วยตัวเองทำไมกันนะพักหลังมานี้เขากลับดูเป็นผู้ชายในสายตาของเธอมากขึ้นเรื่อยๆจันเจ้าส่ายหัวกับความคิดของตัวเองนั่นเป็นความรู้สึกที่ผิดบาปเป็นสิ่งที่ไม่ควรแม้แต่จะเอ่ยออกมาแต่ถึงอย่างนั้นดวงตาของเธอก็เริ่มเผลอไผลไล่มองตามเขาอย่างห้ามไม่ได้ เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นแม่ยายโทรมาบอกว่าจะกินข้าวเย็นที่บ้านเพื่อนเลยเพราะคุยกันติดลมอาจจะค้างที่นั่นเลยคืนหนึ่งก็อยู่กับจันเจ้านั่นแหละดีแล้วพี่อาทิตย์ก็กินข้าวเย็นที่บ้านแล้วค่อยกลับนะลูกอาทิตย์ตอบรับอย่างเต็มใจแต่ในวินาทีที่สบตากับจันเจ้าทั้งคู่ต่างก็รีบหลบสายตากันอย่าง ในห้องนั่งเล่นมีเพียงแสงสว่างจากจอโทรทัศน์ที่ส่องสว่างวูบอาทิตย์นำส้มโอที่เตรียมมาปอกใส่จานส่วนจันเจ้าก็นำชาดอกมะลิสองแก้วมาวางไว้บนโต๊ะอย่างเงียบๆไม่คิดเลยนะคะว่าจะเหลือกันแค่สองคนจันเจ้าพูดพร้อมกับยิ้มบางๆนั่นสิถึงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ทำไมวันนี้มันรู้สึกเงียบกว่าปกติก็ไม่รู้นะอาทิตย์พูดพลางนั่งลงบนโซฟาอย่างเงียบๆจันเจ้าเองก็ตั้งใจจะนั่งให้ห่างออกไปแต่แล้วก็เปลี่ยนใจหยิบรีโมททีวีขึ้นมาแทนบนหน้าจอกำลังฉายรายการวาไรตี้โชว์ที่เสียงดังแต่ระหว่างคนทั้งสองกลับมีความเงียบอีกชนิดหนึ่งที่กำลังก่อตัวขึ้น พี่อาทิตย์ชินกับเวลาที่ต้องอยู่คนเดียวแล้วเหรอคะจันเจ้าเอ่ยถามขึ้นมาลอยๆอาทิตย์นิ่งคิดไปครู่หนึ่งก็พยายามจะชินอยู่ เอาจริงๆบางทีเปิดประตูบ้านเข้าไปก็ยังเผลอคิดว่าอาจจะได้ยินเสียงของจันทราทักทายอยู่เลยเขาทิ้งท้ายประโยคให้เลือนหายไปในความเงียบจันเจ้าค่อยๆหันไปมองเขาเวลาแบบนั้นไม่เหงาเหรอคะคำถามนั้นไม่ใช่เพียงคำพูดธรรมดาเพราะตัวเธอเองก็กำลังจมอยู่กับความเหงาแบบนั้นบ่อยครั้งในช่วงนี้ อาทิตย์ค่อยๆหันมาสบตาเธอคนที่อายุเท่าพวกเราแล้วไม่เหงาคงแทบไม่มีหรอกความเงียบกลับเข้ามาครอบคลุมอีกครั้งคราวนี้ราวกับว่าทั้งเสียงจากโทรทัศน์และเสียงรถยนต์บนถนนได้จางหายไปจนหมดสิ้นจันเจ้าค่อยๆลุกจากที่นั่งแล้วเดินเข้ามาใกล้อาทิตย์ดื่มชาก่อนที่มันจะเย็นนะคะ เธอค่อยๆยื่นแก้วชาให้เขาอย่างระมัดระวังและในวินาทีที่มือของอาทิตย์ยื่นมารับปลายนิ้วของทั้งสองก็สัมผัสกันเป็นการสัมผัสที่แผ่วเบาและเงียบงันแต่ทั้งสองต่างก็รับรู้ได้ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการก้าวข้ามเส้นบางอย่างที่มองไม่เห็น จันเจ้ายื่นแก้วให้เขาแล้วแต่กลับปล่อยปลายนิ้วออกจากมือของเขาช้าไปเล็กน้อยเป็นความลังเลเพียงชั่วครู่แต่เสี้ยววินาทีสั้นๆนั้นกลับสั่นสะเทือนหัวใจของอาทิตย์อย่างรุนแรง ทั้งสองนั่งดื่มชาโดยไม่พูดอะไรแต่สายตากลับหลบเลี่ยงกันไปมาลมหายใจเริ่มติดขัดตอนที่จันเจ้าวางแก้วชาลงมือของเธอก็เฉียดไปโดนหลังมือของอาทิตย์อีกครั้งคราวนี้ชัดเจนกว่าเดิมจันเจ้าทำท่าเหมือนตกใจเล็กน้อยแล้วรีบชักมือกลับแต่บนใบหน้ากลับปรากฏสีหน้าที่ยากจะคาดเดาขอโทษค่ะฉันคงนั่งใกล้ไปหน่อยน้ำเสียงของเธอแผ่วเบาและระมัดระวังแต่มันไม่ใช่คำพูดที่ต้องการจะถอยห่าง อาทิตย์ส่ายหน้าไม่หรอก พี่เองต่างหากที่ควรจะระวังให้มากกว่านี้แม้ปากจะพูดอย่างนั้นแต่สายตาของเขากลับไม่ยอมละไปจากเธอได้ง่ายๆจันเจ้านั่งอยู่ที่ปลายโซฟาก้มหน้าลงเล็กน้อยแล้วเอ่ยถามเสียงเบาพี่อาทิตย์รู้สึกอึดอัดกับฉันเหรอคะคำถามนั้นไม่ได้มีความอยากรู้แบบใสซื่อแต่แฝงไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้นอาทิตย์ไม่ตอบแต่เลือกที่จะกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากเธอคือน้องสาวของภรรยาเขาเธอใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาสักพักแล้วแม้จะพยายามทำตัวเข้มแข็งอยู่เสมอแต่บางครั้งก็ดูเหงาจับใจและในวินาทีนี้ เธอกำลังมองตรงมาที่เขาอย่างไม่หลบตา จันเจ้าเป็นครั้งแรกที่อาทิตย์เอ่ยชื่อของเธอไม่ใช่น้องหรือคุณจันเจ้าแต่เป็นจันเจ้าเพียงคำเรียกนั้นก็ทำให้ดวงตาของจันเจ้าเบิกกว้างขึ้นและเธอก็ไม่ได้หลีกเลี่ยงความหมายบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้นคืนนั้นเองปลายนิ้วที่สัมผัสกันได้สั่นคลอนหัวใจและหัวใจดวงหนึ่งก็เริ่มสั่นคลอนเส้นแบ่งที่ขวางกั้น แม่ยายไม่ได้กลับมาบ้านจนกระทั่งดึกดื่นท่านส่งข้อความมาบอกว่าจะค้างบ้านเพื่อเลยจันเจ้าเห็นข้อความนั้นแต่ก็ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรเป็นพิเศษอาทิตย์เองก็นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นอย่างเงียบงันราวกับกำลังรอคอยสิ่งนี้อยู่ส่วนจันเจ้าก็ขยับเข้ามานั่งข้างๆเขาอย่างเงียบเชียบคืนนั้นทั้งบ้านจึงเหลือเพียงเขาสองคน แม้จะไม่มีใครพูดอะไรออกมาแต่บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดที่แปลกประหลาดเป็นค่ำคืนที่เงียบสงัดจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของกันและกันไฟในห้องถูกรีลงจนสลัวและเสียงจากโทรทัศน์ก็ดับไปนานแล้ว จันเจ้าเอ่ยถามอย่างระมัดระวังพี่อาทิตย์ คิดถึงพี่จันทราใช่ไหมคะอาทิตย์พยักหน้าช้าๆคิดถึงสิ แต่ตอนนี้ไม่ร้องให้อีกแล้วคำพูดของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจและคำพูดนั้นก็ยิ่งเจาะลึกลงไปในหัวใจของจันเจ้า จันเจ้านิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยถามอย่างแผ่วเบาและระมัดระวังที่สุดและในวินาทีนี้พี่ยังนึกถึงพี่จันทราอยู่หรือเปล่าคะอาทิตย์เงยหน้าขึ้นดวงตาของเธอกำลังสั่นไหวการสั่นไหวนั้นไม่ใช่จุดสิ้นสุดของคำถามแต่เป็นแววตาที่กำลังร้องขอการอนุญาต เขาพูดเสียงเบาไม่ ตอนนี้พี่เห็นแค่เธอคนเดียวเพียงคำพูดนั้นสีหน้าของจันเจ้าก็พังทลายลงเธอไม่พูดอะไรลุกขึ้นจากโซฟาแล้วค่อยๆเดินเข้าไปหาอาทิตย์ก่อนจะซบศีรษะลงบนไหล่ของเขาอาทิตย์สูดลมหายใจเข้าลึกเมื่อสัมผัสได้ถึงไออุ่นเล็กๆนั้นนี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเสียงเตือนดังก้องอยู่ในหัวแต่ถึงอย่างนั้นมือของเขาก็ค่อยๆโอบรอบแผ่นหลังของเธออย่างช้าๆจันเจ้าเงยหน้าขึ้นสบตาเขาตอนนี้ ฉันไม่ใช่น้องเมียแล้วนะคะแต่เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งพูดจบเธอก็บรรจงจูบลงบนริมฝีปากของเขาอย่างเชื่องช้าคืนนั้นไออุ่นและลมหายใจของกันและกันปลายนิ้วที่สั่นเทาและความลังเลใจได้ผสมปนเปกันก่อเกิดเป็นค่ำคืนที่ไม่มีใครล่วงรู้และไม่สามารถบอกใครได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบงัน เช้าวันใหม่มาถึงเหมือนทุกวันแสงแดดยังคงอบอุ่นและเสียงชงกาแฟก็ดังว่ามาจากในครัวอย่างเงียบๆจันเจ้านั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารใช้มือจัดผมที่ยังยุ่งเหยิงดวงตาของเธอดูอ่อนล้าเหมือนยังนอนไม่พอ แต่ริมฝีปากกลับมีความสงบนิ่งที่ต่างไปจากเมื่อวานครู่ต่อมาอาทิตย์ก็ปรากฏตัวขึ้นเขายังสวมเสื้อเชิ้ตเรียบร้อยและเดินอย่างเงียบขรึมเช่นเคยสีหน้าของเขาไม่มีร่องรอยของความหวั่นไหวใดๆนอนหลับสบายไหมคะจันเจ้าเป็นฝ่ายเปิดบทสนทนาก่อนอืม หลับสนิทเลยคำตอบสั้นๆทั้งคู่พูดคุยกันอย่างเป็นธรรมชาติราวกับเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่มีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้นที่รู้ว่าเพียงแค่คำพูดคำเดียวหรือการสบตาเพียงครั้งเดียวก็สามารถปลุกทุกความรู้สึกให้กลับคืนมาได้ อาทิตย์นั่งลงที่โต๊ะแล้วยกแก้วกาแฟขึ้นวันนี้คุณแม่จะกลับมาแล้วใช่ไหมค่ะ ท่านบอกว่าจะมาถึงช่วงเที่ยงเที่ยงแม้จะพูดถึงเรื่องนั้นแต่สีหน้าของทั้งคู่ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปค่ำคืนที่ผ่านมาได้กลายเป็นความทรงจำของผู้สมรู้ร่วมคิดที่ต้องเก็บซ่อนไว้ให้มิดชิดที่สุดแต่สิ่งที่ลบอย่างไรก็ไม่จางหายคือไออุ่นที่สัมผัสเนื้อกายและรสจูบที่ยังคงติดตรึงอยู่ที่ริมฝีปาก จันเจ้าเก็บจานชามอย่างเงียบๆพลางพูดขึ้นพี่อาทิตย์วันนี้กลับไปก่อนเถอะค่ะเดี๋ยวคุณแม่มาฉันจะคุยกับท่านเองอาทิตย์พยักหน้ารับแล้วลุกจากเก้าอี้ขณะที่เขากำลังสวมรองเท้าอยู่ที่หน้าประตูเขาก็ค่อยๆหันกลับมามองจันเจ้ายืนมองเขาโดยไม่พูดอะไรในวินาทีนั้นเองความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่กว่าคำพูดได้ไหลผ่านระหว่างสายตาของคนทั้งสองมันไม่ใช่ความเสียใจแต่เป็นการยอมรับ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทั้งสองก็ตกลงที่จะไม่พูดถึงเรื่องนั้นอีกแต่ความทรงจำของค่ำคืนนั้นกลับยาวนานและลึกซึ้งกว่าคำพูดใดๆและยังคงสั่นคลอนหัวใจของพวกเขาทั้งสองอยู่เสมอ หลังจากวันนั้นจันเจ้าก็พยายามลดเวลาที่จะต้องเผชิญหน้ากับพี่เขยเธอจะรอให้แม่ยายกลับมาบ้านก่อนถึงจะยอมให้อาทิตย์เข้ามาและแม้แต่การขอให้เขาช่วยไปซื้อของที่ตลาดเธอก็พยายามเลี่ยงอย่างไม่รู้ตัวอาทิตย์เองก็ดูเหมือนจะยอมรับการเว้นระยะห่างของเธออย่างเงียบๆเขายังคงทักทายด้วยรอยยิ้มที่สงบนิ่งเหมือนเคยและแม้จะนั่งร่วมโต๊ะอาหารก็ไม่เคยจ้องมองเธอนานเกินไปแต่การแสร้งทำเป็นไม่มองนั้นกลับยิ่งทำให้บรรยากาศระหว่างพวกเขายิ่งหนักอึ้งขึ้น จันเจ้ารู้สึกอึดอัดใจเหนือสิ่งอื่นใดเธออึดอัดกับความจริงที่ว่าเธอเป็นฝ่ายหลบหนีก่อนทำไมมันถึงได้ซับซ้อนขนาดนี้ถ้ามันจบลงแค่ในคืนนั้นก็คงจะดีแต่หลังจากคืนนั้นทุกครั้งที่นอนอยู่คนเดียวเสียงที่ก้องอยู่ในหูก็คือเสียงลมหายใจของพี่เขยและไออุ่นที่รู้สึกได้จากแผ่นหลังก็ยังคงไม่จางหายไป จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งในวันที่แม่ยายกลับมาช้า และทั้งสองบังเอิญเจอกันที่หน้าประตูพวกเขายืนนิ่งไม่สามารถเอื้อนเอ่ยคำใดออกมาได้ชั่วขณะอาทิตย์เป็นฝ่ายพูดขึ้นก่อนจันเจ้า ดูเหมือนว่าหลังจากวันนั้นเราสองคนพยายามจะหลบหน้ากันนะจันเจ้าไม่ได้ตอบอะไรที่ไม่ได้คิดว่าวันนั้นเป็นความผิดพลาดนะแต่ถ้าความรู้สึกนั้นมันกลายเป็นภาระให้เธอ ที่ขอโทษ คำพูดนั้นทำให้จันเจ้าเงยหน้าขึ้นฉันก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นความผิดพลาดค่ะ แต่หลังจากนั้นหัวใจของฉันมันก็เริ่มเปลี่ยนไปก็เลยเป็นแบบนี้คำพูดนั้นไม่ใช่คำสารภาพแต่เป็นการสร้างระยะห่างอีกครั้ง อาทิตย์พยักหน้าอย่างเงียบๆและวันนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกทั้งสองต่างหันหลังให้กันแล้วเดินเข้าห้องของตัวเองไปแต่สิ่งที่ห่างเหินกันไปมีเพียงคำพูดและสายตาเท่านั้นความรู้สึกระหว่างคนทั้งสองยังคงเติบโตขึ้นในความเงียบงัน คืนนั้นแม่ยายก็ไปค้างบ้านเพื่อนอีกครั้งจันเจ้าพยายามจัดของในครัวพับผ้าห่มใหม่ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยเพื่อสงบสติอารมณ์แต่ถึงอย่างนั้นหัวใจของเธอก็ยังเต้นไม่เป็นสัมอาทิตย์ตัดสินใจจะไปนอนที่ห้องรับรองแขกหลังบ้านซึ่งเป็นห้องเล็กๆที่แม่ยายจัดไว้และเขาก็มักจะใช้เวลาอยู่คนเดียวที่นั่นวันนั้นเขาก็เข้าไปในห้องแล้วปิดประตูอย่างเงียบๆแต่ระหว่างห้องนั้นกับห้องของจันเจ้ามีเพียงกำแพงกั้นอยู่ แม้จะไม่ได้พูดอะไรแต่ทั้งสองก็รู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายยังไม่หลับจันเจ้านั่งพิงกำแพงเธอกลั้นหายใจราวกับกลัวว่าเสียงหัวใจของตัวเองจะดังทะลุไปถึงพี่เขยที่อยู่อีกฟากของกำแพงในวินาทีนั้นเองก็มีเสียงตุบเบาๆเหมือนมีอะไรบางอย่างกระทบกับกำแพงจันเจ้าตกใจจนเงยหน้าขึ้นแล้วเธอก็ค่อยๆใช้มือแตะไปที่กำแพงอย่างแผ่วเบาและจากอีกฟากหนึ่งเธอก็รู้สึกได้ถึงสัมผัสของมือที่แตะกำแพงอยู่เช่นกัน ไม่มีคำพูดใดๆเอื้อนเอ่ยแต่ทั้งสองคนกำลังรู้สึกถึงกันและกันผ่านกำแพงที่ขวางกั้นเพียงแค่สัมผัสจากฝ่ามือนั้นหัวใจของพวกเขาก็ได้ก้าวข้ามกำแพงไปแล้วจันเจ้าหลับตาลงชั่วครู่ไออุ่นความสั่นไหวที่เงียบงันซึ่งคืบคลานเข้ามาเหมือนลมหายใจมันไม่ใช่สัญญาณเตือนให้ถอยห่างแต่เป็นคำตอบที่ว่าฉันก็รู้สึกเหมือนกัน ครู่ต่อมาจันเจ้าก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนในจังหวะที่เธอกำลังจะเปิดประตูออกไปสายตาของเธอก็สบเข้ากับอาทิตย์ที่ปลายสุดของโถงทางเดินทั้งสองไม่ได้พูดอะไรแต่ในอากาศของค่ำคืนนั้นทุกความรู้สึกได้ไหลเวียนไปมาแล้วอาทิตย์มองจันเจ้าอย่างเงียบงันและครั้งนี้จันเจ้าก็ไม่ได้หลบสายตาอีกต่อไประหว่างคนทั้งสองมีคำพูดมากมายที่ก่อตัวขึ้นเป็นกำแพงแต่กำแพงนั้นกำลังพังทลายลงด้วยสายตาเพียงคู่เดียว อาทิตย์เป็นฝ่ายก้าวเท้าออกมาก่อนอย่างระมัดระวังและเงียบเชียบจันเจ้าเองก็ค่อยๆก้าวตามไปทั้งสองไม่ได้มุ่งหน้าเข้าหากันแต่ราวกับถูกบางสิ่งบางอย่างดึงดูดให้ไปยังทิศทางเดียวกัน ห้องรับรองแขกหลังบ้านพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคยนักแต่วันนี้ไม่มีใครคิดจะหลีกหนีอีกแล้วเสียงปิดประตูและการสารภาพที่ไร้ซึ่งคำพูดจันเจ้ายืนพิงกำแพงหอบหายใจอย่างหนักอาทิตย์ยืนอยู่ตรงหน้าเธอแต่ยังไม่ยื่นมือออกไปเขารออ และก่อนที่เขาจะขยับตัวจันเจ้าก็เป็นฝ่ายยื่นมือออกไปก่อนเธอวางมือลงบนแผนนอกของเขาหลับตาลงแล้วพูดว่าพี่อาทิตย์ คืนนี้ ฉันจะไม่ซ่อนความรู้สึกอีกแล้ว คำพูดนั้นคือการอนุญาตและเป็นการเริ่มต้นในวินาทีนั้นลมหายใจของทั้งสองก็ซ้อนทับกันหน้าผากสัมผัสกันและริมฝีปากก็ประกบเข้าหากัน แล้วอาทิตย์ก็หมุนร่างของจันเจ้าให้หันหลังพิงเข้ากับผนังห้อง อยู่นิ่งๆนะพิงกำแพงไว้แบบนั้น แบบนี้เหรอคะ ไม่ต้องถอดเสื้อผ้าหรอกฉันจะเข้าไปแบบนี้เลย ค่ะ ค่อยๆนะคะ พี่อาทิตย์ ไม่มีคำอธิบายหรือความเข้าใจใดๆที่จำเป็นอีกต่อไปพวกเขากำลังเลือกเส้นทางของตนเองคำเรียกขานอย่างน้องเมียและพี่เขยได้เลือนหายไปจนหมดสิ้นเหลือเพียงคนสองคนที่กำลังโอบกอดกันอย่างร้อนแรงและเงียบงันคืนนั้นไม่มีทั้งเสียงร้องไห้และเสียงหัวเราะ มีเพียงความเงียบที่ลึกล้ำซึ่งต่างฝ่ายต่างเรียกหาหัวใจของกันและกันนับครั้งไม่ถ้วน โดยที่ไม่สามารถเอ่ยชื่อของอีกฝ่ายออกมาได้ แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านม่านเข้ามาอย่างเงียบเชียบเสียงนกร้องเจ้ยแจ้วดังว่ามาจากนอกหน้าต่างจันเจ้าลืมตาขึ้นเพดานที่ไม่คุ้นเคยบรรยากาศที่ไม่คุ้นเคยแต่แปลกที่เธอไม่ได้รู้สึกกังวลหรืออึดอัดเลยเธอมองไปข้างๆอาทิตย์ยังคงหลับอยู่ใบหน้าของเขาดูอ่อนโยนกว่าปกติริ้วรอยรอบดวงตาที่หลับไหลและลมหายใจที่แผ่วเบากำลังสั่นคลอนหัวใจของจันเจ้าอย่างเงียบๆนี่คือความเสียใจหรือความรู้สึกผิดกันแน่ ไม่ใช่เลย จันเจ้าค่อยๆหลับตาลงสัมผัสและความรู้สึกทั้งหมดในคืนนั้นยังคงหลงเหลืออยู่ในร่างกายของเธอตรงกันข้ามตอนนี้เธอรู้สึกได้เป็นครั้งแรกว่าส่วนลึกของหัวใจกำลังอบอุ่นขึ้นมาอาทิตย์ค่อยๆลืมตาขึ้นเมื่อสบตากับจันเจ้าทั้งสองก็มองหน้ากันโดยไม่พูดอะไรไม่ต้องพูดก็รู้ว่าตอนนี้มันย้อนกลับไปไม่ได้อีกแล้ว พี่อาทิตย์จันเจ้าเอ่ยเรียกเสียงเบาอาทิตย์ส่ายหน้าต่อไปนี้อย่าเรียกแบบนั้นอีกเลย คำนั้นมันทำให้เรารู้สึกห่างไกลกันเกินไปจันเจ้ายิ้มเล็กน้อยแล้วพยักหน้าเข้าใจแล้วค่ะ แล้วจะให้ฉันเรียกคุณว่าอะไรดีคะเขาไม่ตอบแต่ยื่นมือไปลูบผมของเธอเบาๆจันเจ้าหลับตาลงสัมผัสนั้นคือความอบอุ่นของคนที่ไม่เหลือระยะห่างต่อกันอีกแล้ว เช้าวันนั้นทั้งสองยังคงอยู่บนเตียงจนสายแสงแดดข้างนอกยังคงสาดส่องอย่างสงบและท่ามกลางแสงนั้นคนทั้งสองต่างมองหน้ากันโดยไม่พูดอะไรแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ชัดเจน หลังจากวันนั้นทั้งสองก็ระมัดระวังตัวมากขึ้นพวกเขาไม่สบตากันนานๆและเมื่อแม่ยายอยู่ด้วยแม้แต่เวลาทักทายกันก็ยังน้อยลงจันเจ้ายังคงเตรียมอาหารเหมือนปกติและอาทิตย์ก็ยังคงนั่งที่โต๊ะอาหารอย่างเงียบขรึมเหมือนเคยมองจากภายนอกทุกอย่างยังคงเป็นชีวิตประจำวันที่ปกติสุขของพี่เขยและน้องเมีย แต่ในวินาทีที่สายตาของพวกเขาสบกันความปกติสุขทั้งหมดก็สั่นไหวอย่างเงียบๆเมื่อมือของพวกเขาสัมผัสกันโดยบังเอิญในครัวเมื่อเดินสวนกันที่ปลายโถงทางเดินและในยามค่ำคืนเสียงเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆที่ได้ยินมาจากห้องของแต่ละคนล้วนปลุกเร้าความรู้สึกที่ต้องเก็บซ่อนเอาไว้ไม่หยุดหย่อน คืนนั้นแม่ยายไปค้างบ้านเพื่อนระหว่างทางกลับจากตลาดจันเจ้าก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วส่งข้อความไปหาเขาคืนนี้จะเปิดหน้าต่างห้องรับรองแขกทิ้งไว้นะคะไม่มีข้อความตอบกลับมาแต่เพียงประโยคเดียวก็เพียงพอแล้ว เวลาห้าทุ่มเป็นเวลาที่ทุกคนหลับกันหมดแล้วจันเจ้าปิดไฟในห้องอย่างเงียบๆแล้วไปนั่งรอที่ริมหน้าต่างเธอไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของเขาแต่รู้สึกได้ถึงการมาถึงประตูที่แง้มออกเล็กน้อยและไออุ่นกับลมหายใจที่คุ้นเคยก็แทรกเข้ามาในห้อง ถ้าใครมาเห็นเขาจะทำยังไงคะจันเจ้ากระซิบอาทิตย์ยิ้มแล้วตอบว่าเราจะไม่มีวันถูกจับได้และในคืนนั้นพวกเขาก็เก็บซ่อนความปรารถนาที่มีต่อกันอย่างเงียบเชียบและมิดชิดที่สุดและยิ่งความลับนั้นถูกเก็บซ่อนไว้ได้นานเท่าไหร่มันก็ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นเท่านั้น จันเจ้าเริ่มอ่อนไหวมากขึ้นเรื่อยๆเธอตกใจกับเสียงปิดประตูและแม้แต่สายตาของแม่ยายก็ทำให้ใจของเธอสั่นไหวอย่างไม่มีเหตุผลอาทิตย์ก็เช่นกันวันหนึ่งขณะที่เขากำลังนั่งมองโทรศัพท์อย่างเหม่อลอยคำพูดของแม่ยายก็ทำให้เขาต้องรีบกลั้นหายใจแล้วฝืนยิ้มออกมาความลับสามารถเก็บซ่อนได้นานกว่าที่คิดแต่ความรู้สึกที่ต้องคอยประคองความลับนั้นกลับยากที่จะทนได้นาน บ่ายวันหนึ่งเกิดเรื่องเล็กๆขึ้นแม่ยายออกไปข้างนอกและจันเจ้าก็ออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตครู่หนึ่งเมื่อกลับมาถึงบ้านเธอก็เห็นรองเท้าที่คุ้นเคยคู่หนึ่งวางอยู่หน้าประตูรองเท้าของพี่เขยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่การที่รองเท้าคู่นั้นมาถึงก่อนที่แม่ยายจะกลับมากลายเป็นร่องรอยที่ทำให้หัวใจของจันเจ้าสั่นไหวและในจังหวะนั้นเองป้าน้อมเพื่อนบ้านก็กำลังเดินขึ้นบันไดมาพอดีจันเจ้าตกใจจนรีบปิดประตูบ้านแต่ในวินาทีที่สบตากับป้าน้อมเธอก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่ผิดปกติหรือว่าจะถูกจับได้แล้ว คืนนั้นจันเจ้าพูดกับอาทิตย์ตอนนี้เราต้องระวังตัวจริงๆแล้วนะคะถ้าใครมองว่าเราแปลกไปแม้แต่นิดเดียวเราจบกันแน่อาทิตย์พยักหน้าอย่างเงียบๆพี่รู้พักนี้พี่เองก็กลัวเหมือนกันเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองเอ่ยคำว่าจบออกมาคำพูดนั้นหมายความว่าพวกเขาทั้งสองได้เดินทางมาไกลเกินไปแล้วและรอยร้าวนี้อาจจะไม่สามารถหยุดยั้งได้อีกต่อไป ฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมาถึงลมอุ่นๆพัดโชยเข้ามาทางหน้าต่างแสงแดดส่องกระทบไปทั่วทุกมุมบ้านจันเจ้ากำลังจัดผ้าห่มอย่างเงียบๆเธอได้ยินเสียงแม่ยายเรียกแต่ก็ไม่ได้ตอบกลับไปครู่ต่อมาประตูหน้าบ้านก็เปิดออกเป็นอาทิตย์บนใบหน้าของเขายังมีรอยยิ้มเหมือนเคยแต่แววตากลับเปลี่ยนไปแล้วจันเจ้าพยักหน้าให้เขาอย่างเงียบๆการทักทายนั้นไม่มีคำพูดและตอนนี้ก็ไม่มีความคาดหวังใดๆอีกแล้วพวกเขาแลกเปลี่ยนสายตาที่เข้าใจซึ่งกันและกันโดยที่ไม่ได้กล่าวคำอำลาครั้งสุดท้าย คืนนั้นจันเจ้ายืนมองออกไปนอกหน้าต่างคนเดียวแล้วถามตัวเองมันคือความรักหรือเปล่า หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากความเหงา แต่ไม่ว่าจะตีความอย่างไรก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปเพราะนั่นคือความรู้สึกที่แท้จริงเป็นความรักที่เงียบงันสั้นและร้อนแรงและต้องเก็บซ่อนไว้ไม่ให้ใครล่วงรู้ ทุกคนต่างก็มีความรู้สึกหนึ่งที่ต้องเก็บซ่อนไว้ตลอดชีวิตและเพื่อไม่ให้ความรู้สึกนั้นกลายเป็นบาปสักวันหนึ่งก็ต้องปล่อยให้มันกลายเป็นเพียงความทรงจำไม่ใช่ทุกความรักที่จะมีตอนจบแต่บางความรักกลับคงอยู่ในหัวใจได้ยาวนานที่สุด ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกความรู้สึกนี้หรือไม่ หรือจะเลือกที่จะรักษาระยะห่างตั้งแต่แรก บางทีความรักอาจเป็นความรู้สึกที่บางครั้งก็ต้องเก็บซ่อนและบางครั้งก็ต้องปล่อยวางคุณมองความสัมพันธ์ของคนทั้งสองนี้อย่างไร